โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มตามหาคุกกี้ บี ที เอส นั่นเองนะคะ รู้สึกเดี๋ยวเอาอีนี่ออกไปกันมันหน้า เออ เราไม่ชอบคนมันหน้านะครับทุกคน ทุยบ้า ตัวเองก็ยังมันหน้าขนาดนี้ <laughs> พูดเลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปสุ่ม อ่า หาคุกกี้ บี ที เอส กันเลยดีกว่าเนาะ ในตู้ Bever Together ของตู้ บี ที เอส นั่นแหละเนาะ แล้วก็ต้องใช้ Army Bomb นะคะ เราเก็บมาประมาณ ห้าหมื่นนะ ตอนแรกจะเอาแสนเลย แต่ว่าเดี๋ยวอีกครึ่งหน้าละกันค่อยเอาแสนเนาะ อืม แค่นั้นแหละ อาจจะมีมี อี พี ต่อไปอีก ถ้างั้นเราก็กดไปเลยนะครับ Let's go มันจะเกลือไหมวะ เราก็กลัวนะเนี่ย เย้ มันได้แต่อะไรเนี่ย โอ้โห เฟอร์นิเจอร์ใหม่ เฟอร์นิเจอร์ใหม่ โอ้โห รอบแรกก็เกลือนะครับทุกคน รอบแรกทุกคนต้องเกลือกันอยู่แล้ว อันนี้โบนัสสมประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเด้อนะ โอ้ my god บิ๊กจอบ skin ได้ก็ดี ได้ เอ่อ อะไรอะเมื่อกี้ช่างเถอะ โอ้ย มันก็เกลืออยู่ดีปะวะ โอเค รอ โอเค หวังว่าจะได้ มันต้องได้สักตัวหนึ่งสิวะ เฮ้ย มันจะไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยเหรอ โอ้ย เฮ้ย แต่ว่าเวลาเราได้มันมันก็ได้สีด้วยนะ เฮ้ย โอ้ย ร้านโดนัท เอ้ย เฮ้ย โอ้ย แม่ง โถเอ้ย แม่งนึกว่าจะได้แบบ จะได้ตัวสักที เฮ้ย ตอนที่ได้ครั้งแรกมันได้ตั้งสองตัว หนึ่งตัวสามตัว ทำไมไม่แค่นี้แม่งไม่ได้วะ เฮ้ย จะบ้าเหรอ หรือว่าวันนี้มันไม่ใช่ดวงของเราวะ อุ้ย ทำไมไม่ให้คุกอ้าวทำไมมันไม่ให้คุกกี้หวี คุกกี้เจโฮมาวะ ไอ้บ้า คือฉันอยากได้ทำไมถึงไม่มีให้ฉัน ขอร้อง ให้เจโฮวีอะไรก็ว่าไปสิ โอ้โห เกลือแน่นอนเลย <laughs> ก็เลยกดข้ามเลย เฮ้ย ตายแล้วทุกคน มันก็เหมือนเดิม โอ้ย ทุกคน <laughs> มันเกลือไปไหมอ่ะ ทุกคน ไปรับกิจกรรมจำไม่วัน มันเกลือทุกคน งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มพรุ่งนี้แล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาสุ่มในวันที่สองนะคะ คือเราว่าเมื่อคืนดวงมันแย่เกินไปว่ะ มันไม่ไหวจริงๆ ก็เลยมาสุ่มวันนี้ดีกว่า โอเค โอ้โห เฮ้ย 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 ตัวไป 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 นิดเดียวอ่ะ เราบอกไปนิดนึงคือชูก้าฉันไม่ได้อยากได้คนเลยอะคุณชูก้า ก็ไม่ได้อยากได้เลย ไม่ได้อยากได้เลย โอ้ยซูก้าบอกว่ายังไม่ได้นั่นน่ะมันมารัวเลยรัวสนั่นเลย อ้าวตายแล้วโอ้ลูกหล่อของเรา ว้าวรูปหล่อของเราได้ skin มาแล้ว skin หนึ่ง อืมตอนนี้ก็ยังหัวฟ้าอยู่แต่ตอนนี้เราได้หัวชมพูแล้วเย่โอ้ของจีนเหรอจีน จีนก็ไม่ได้ใช่ส่วนที่อยากได้โอ้อันนี้สวยนะเนี่ยชอบแต่ไม่ได้อยากได้เออ โถเอ้ยเนี่ยมันออกแต่มาอะไรแบบเนี้ยโอเคงั้นเราเดี๋ยวเราไปสุ่มวันอื่นต่อแล้วกันไม่ไหว โอเคต่อมาเราก็มา แล้วนะคะทุกคนเราไปหาของเพิ่มมานะเราก็เลยเออได้มา โอ้จองกุกโอ้ my god จองกุก ขนาดนั้นเลยเหรอลูก โอ้ เฮ้ยมันจะเกลือไปไหนอะทุกคน มันเกลือเกินไปปะ ท้อเลยวะทุกคนเฮ้ยมันต้องได้วีจองกุกอะไรก็ไม่ใช่ไม่ใช่จองกุก กุกวีเมื่อไหร่จะได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหม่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 
행복해 주셔야 해요. 알겠죠?
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ใช่จีมินปะฉันก็ลืมว่าฉันก็อยากได้จีมินเหมือนกันนะฉันลืม น่าจะจีมินใช่ไหมคือทรงอก แน่นอนจีมินชัวร์
사랑합니다.
รักเสมอนะครับ
여 전히 앞 으로도.
เย้ รักเหมือนกัน นุบนิบ โอ้เย่ได้ตัวใหม่สักทีโถเอ้ยหลอกตั้งนานไม่มานะคะทุกคนตั้งนานไม่มาไม่มาสักตัวเอาเอาอย่างนั้นก็ได้ตัวหนึ่งวะทุกคนเออตัวหนึ่งมันก็ยังดี ใช่ไหม โอ้ยโอ้โหจองกุกมาเยอะเกิน โอ้โห โหมาแบบมาตีมขนมที่แบบ ร้องได้ไหม ร้องได้ไหมทุกคน โอ้โห skin เจโฮปมาแต่ตัวยังไม่มาเลย คิดดูดิ โอ้ยมันอะไรจะขนาดนั้นโอ้โหโอ้ยแหลก โอ้ยพอพอ เดี๋ยวค่อยไปสู่มันต่อไปแล้วกันไม่ไหวว่ะทุกคน โอเคนะคะทุกคนวันนี้ก็เราก็มาสุ่มอีกครั้งแล้วนะคะทุกคนนี่เป็นวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะโอ้ยฉันไม่นับละคือแบบมันอะไรขนาดนั้นอะเออ สะล่อง อืม ขังเลย โอเคฟึบโอ้ยเจโฮปเจโฮปว่าออกแต่ของมาแต่มันตัวมันไม่มา วี วีไม่ออกมาแต่แบบเอาเอาแต่อันนี้มาให้อ่ะเอาแต่เฟอร์นิเจอร์มาให้ฉันไม่ได้อยากได้เลย ร้องได้ไหมเนี่ยโอ้โห เหลือน้อยแล้วทุกคนนะเออเราจะร้องไห้แล้วนะ ตึบ โอ้ย ท้อว่ะทุกคน skin จี มินออก skin มา ออก skin มาคือไม่ได้อยากได้จีมินขนาดนั้นนะ skin อะแค่อยากได้ตัวก็พอละ คืออยากได้ตัวที่เรารู้จักแค่นั้นเองอะคือมีแค่จีมินจองกุ๊ก เอ่อเจโฮปอ่าวีอะไรเนี่ยรู้แค่ไม่กี่คนเองอะ บี ที เอส อะอยากได้แค่นี้แหละเจโฮปนี่เจโฮปออกเศษมาด้วยนะพูด อย่ามาตอกย้ำได้ไหม ได้ <laughs> skin วีสองอันแล้วไม่ได้ตัวสักตัวได้ skin จีมินมาอีก ทุกคนมันทำร้ายจิตใจเลยขนาดนี้เลยเหรอวะ skin มันออกง่ายขนาดนั้นเหรอวะ มันออกง่ายกว่าตัวอีกเหรอทุกคน โอ้ยร้องไห้ได้ไหม เฮ้ยเศร้า โอ้ยจอง จองคุก โอ้ยหาย หายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวไม่ตัวไม่ตัวไม่ โอ้จองกุกไม่ได้อยากได้ซ้ำเลย ถ้าเกิด อาร์ เอ็ม ออกมาจะไม่ว่าอะไรเลยนะเฮ้ยจะบอกให้ คือแบบ อาร์ เอ็ม อ่ะฉันฉันชอบ อาร์ เอ็ม อ่ะ อาร์ เอ็ม ดูตัวน่ารักอ่ะดูมีเสน่ห์ใช่ไหมแต่จองกุ๊กถึงจองกุ๊กจะเป็นตัวที่ร่าเริงที่สุดในเกมแต่ว่าฉันไม่ได้ปั้นนางไง <laughs> ทำไมวะเนี่ยนะออกมาได้หนึ่งดาวแล้วว่า อาร์ เอ็ม ยังไม่ได้สักดาวเลยด้วยซ้ำโอ้ยมันจะเกลือไปไหนวะทุกคน ใครเกลือ หมดห้าหมื่นใครมีใครหมดห้าหมื่นแล้วเกลือแบบเกลือสุดๆแบบไม่ได้ skin ไม่ได้อะไรเลยไหมทุกคนไม่ได้ตัวอะไรเลยไหม โอ้โหได้ skin จินมานี่คือแบบ โหจินตัวยังไม่มีเลย โอ้โหจองกุ๊ก โอ้ย skin ซูก้าโอเค skin ซูก้าเรายังไม่มีนะยังไม่มีสักอันโคตรเท่เลยนะกระบองเพชร อะไรวะเนี่ย โอ้ยเหลือแค่อีกไม่กี่รอบเราก็จะหมดแล้ว โอ้โห ทุกคนดู ดูมันดิ โอ้ย อาร์ เอ็ม ยังโผล่มา เออ โอ้ส skin ก็ไม่มีขึ้น แถมได้มาแค่นั้นเอง ได้ มัน มัน มันได้แต่เฟอร์นิเจอร์ มัน มันเกลืออะไรนักหนาคุณ โอ้โห จบแล้ว เฮ้ย เกลือครับ หมดแล้วค่ะทุกคน โอ้ สรุป สรุปคือไม่ได้อะไรดีกลับมาเลย โอ้ ทุกคน ได้แค่ตัวเดียวเองเนี่ย
우리도 자주 만나요?
ได้แค่ตัวจีมินเองอะ
공연하 는 게
แล้วก็ได้นางหนึ่งดาว
제일 재밌 어요.
โอ้ย ถึงว่านางถึงว่านางจะน่ารักก็เหอะ จองกุ๊กอะ
우유맛 쿠키랑 같이 운동해보고 싶어요.
คนล่าเริงสุดแล้วนะตรง โอ้ย ให้ตายสิ แหม เอาแพ็คมาล่อหน้าเลยนะ อีหอยเอ้ย เออโอเค เราก็รับของไป โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม โอเค เราก็อีกรอบแล้วกัน เออ ได้ skin ซ้ำ โอ้โห ออก skin ไม่ออก ออก skin ซ้ำ เฮ้ย ทุกคน เราเสียใจ เราเสียใจมาก
저희가 준비한 것
เราเก็บมาตั้งนาน
다 보여드릴게요.
อ่ะ ใส่ skin ใหม่เลยแล้วกันลูก
재밌게 놀아봐요.
โอ้โห ทุกคน เรานี่ <laughs> จีมิน ได้ skin ครบเลยอะทุกคน จีมิน นี่ นี่ถ้าเกิดใครเป็น main จีมินนี่คือแบบ โอ้โห นี่มันใช่เลย ล่า skin
공연하는 게
ครบทุกอันฉันไม่ใช่
제일 재밌어요.
main แล้วเรียนดูจองกุ๊กไม่ได้สักเสื้อเลย
คุกเข่าลงตอน
แม่งโอ้โห
저 준비 됐어요. 재밌게 놀 달려.
ตายดิทุกทุกทุกคนมัน
놀 준비 되 셨어 요?저 희가 준비 한 것 재밌게 놀아봐요.
มันทำร้ายจิตใจมาก โอ้ย อะไรที่แบบแย่มาก โอ้ย ร้องไห้นะทุกคน ร้อง โคตรร้อง โอเค งั้นก็กระเออก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะ แล้วก็มันจะได้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อ้าว เกมหลุด